空ตาให้นอนหลับได้ไงค่ำคืนแห่งการฉลองได้แต่เฝ้ามองคมลอยที่อยู่บนฟ้าสะท้อนอันน้ำระยิบระยับเข้าตาเงาแสงประกายที่ส่องเฝ้ามองรอยยิ้มของเธออยู่ในนั้น 提笔指尖，晕开一池朱颜，我寥寥几笔，不敢展现真实的情缘。情意拳拳，害怕被你瞥见，无奈将天灯放逐飞远，让心事搁浅。ขอแสงเทียนปลิวปลิวลงบนฟ้า ปล่อยให้หัวใจฉันบอยบินล่องลอยไปบนสวรรค์ความงามของฉันดวงนั้น บอกความลับในใจฉันให้เธอรู้ที บนโลกที่แสงไฟนั้นสว่างเกินดาวบนฟ้ามาเท่าบนนภาค่อยๆเปิดออกทีละชั้นก็ความรู้สึกข้างในยิ่งกว่า celebration เออล้นเก็บไว้ไม่ไหวแต่ไม่อาจพูดความในใจ让你的心海不再随强风摇摆，让我的期待也可以不再徘徊，向天奔赴摇起来，越过山脉，将微光拨入你心怀。บนโลกที่แสงไฟนั้นสว่างเกินดาวบนฟ้ามันเท่าบนนภาค่อยๆเปิดออกทีละชั้นก็ความรู้สึกข้างในยิ่งกว่า celebration เออล้นเก็บไว้ไม่ไหวแต่ไม่อาจพูดความในใจเรื่องนี้的心海不再随强风摇摆，让我的期待也可以不再徘徊，向前奔赴，摇起来，越过山脉，将微光拨入你心怀。
เย้ปรบมือฮะ
ดูไม่ออกเลย คนไหนคนไทย คนไหนคนจีนเออ
ต้อนรับสาวสาว บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และ ทีเอสเอชโฟร์ตี้เอ
ที เอสเอชสี่สิบแปด ค่ะ
ท สวัสดีคร
แหมต้องบอกว่านี่ฮาว
ับ
นี่ฮา
นี่ฮาว
วนะคะ เหมือนต้อนรับตรุษจีนกันล่วงหน้าเลยคุณผู้ชม แล้วก็อยู่กับเค้กกับปาร์คนะคะ เป็นพิธีกรค่ะ
ใช่ครับไทยบันเทิงวันนี้ต้อนรับคุณผู้ชมสดใสมากตั้งแต่วันจันทร์ปกติวันจันทร์หลายคนเขาบอกว่าตื่นเช้าไปทำงานทำไมขี้เกียจแต่วันนี้
เออ มันจะงอแงนิดนึง
สาวๆ บี เอ็น เค เขามาแจกความสดใสนะฮะกับผลงานซิงเกิลใหม่
ค่ะ
พี่เค้ก Sky Lantern Wish
อืม คือเป็นซิงเกิลที่ทำมาพิเศษเลยเนาะ special เลย
เออ
เพลงใหม่เลยเกี่ยวกับเรื่องของการสานสัมพันธ์ไทยจีน
ครับ
ปีนี้ครบรอบ ห้าสิบ ปีสัมพันธ์ไทยจีนพอดีด้วย น้องๆก็เลยได้แลกเปลี่ยนกัน ในคนไทยยกมือ
คนไทยหมดเลย <laughs> เดี๋ยวนะเสี่ยวเสี่ยวหยาฟังฟังรุดน่าจะฟังออกนะ ฟังออก
ไหนคนจีน ไหนคนจีน
ไม่มีไทยจีนพี่น้องกัน
ชูชูจะเนียนเป็นคนไทยแล้วค่ะตอนนี้
แหม
ได้เอาอย่างนี้ให้น้องๆทักทาย
ค่ะ
แฟนๆหน่อยฮะหลายคนน่ามาจะตั้งหน้าตั้งตารอผ่านไลฟ์ทักทายหน่อยครับ
อืม
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรา บีเอ็น
บี เอ็นเค
เค ที เอส เอช สี่สิบแปด
แนะนำตัวรายคนสักนิดหนึ่ง
เพื่อ
ได้เลย สวัสดีค่ะ แนว บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
เย้ ต่อไปคร
สัวัสดีค่ะนิยา
บ
บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะ ที เอส เอช สี่สิบแปด ชูชูค่ะ
ช
อุ้ยสวัสดีค่ะน่ารักมาก
ู
สวัสดีค่ะ จิว บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
สวัสดีคร
จิวั
บต่อไปเลย
สวัสดีค่ะ เกด บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
น้องเกรซนะคะ
สวัสดีค่ะ วิชาหยา ที เอส เอช สี่สิบแปด ค่ะ
อ่า
นี่
สวัสดีค่ะ เกียวยา บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญ from ค่ะ
ชื่อเอิญนะคะ
เอ๊เชิ ญครับ
สวัสดีค่ะ น้องฮู บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
แหมน้องฮูปเลยนะน้องเลยนะ
น้องฮูป อ่าสามสองหนึ่งสวัสดีค่ะสิ
สวัสดีค่ะกนิษฐาดีมีนะคะไทยบันเทิงค่ะ
สี่สิบแปดเหรอ
<laughs> ไม่โฟตี้
ไม่ได
คุณล่ะคุณล่ะ
้ สวัสดีครับปา อี เอ็น ที สี่สิบแปดฮะ
อ๋อ อีเอ็น ที Entertain
อี เอ็น ที Entertainment เพราะวันนี้น้องๆมาเยือนไทยบันเทิงแฟนๆคอมเมนต์ได้นะตอนนี้เราไลฟ์อยู่ที่เพจ Facebook ของไทยบันเทิง
ค่ะ
ThaiPBS แล้วก็ TikTok ของไทยบันเทิง ThaiPBS ด้วยนะฮะอ่ะโชว์เมื่อสักครู่นี้พี่เค้กเปิดประเดิมไปเขาบอกเป็นครั้งแรกโชว์ไปตอนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นโชว์แรก
อืม perform ครั้งแรกกันไปแล้ว
เปิดฟอร์มครั้งแรก ถามสองสาว center หน่อยเป็นยังไงบ้างบรรยากาศโชว์ perform ครั้งแรกไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากระแสเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ก็เห็นในโซเชียลเยอะมากๆ แล้วก็กระแสดีมากๆเลยค่ะ
จ้ะ
ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็คือหนูตื่นเต้นมากๆ ตอนขึ้นเวทีขาสั่นอย่างนี้เลยค่ะ แต่ว่าพอเห็นหน้าแฟนคลับแล้วก็หายโล่งอกเลยค่ะ
แล้วแล้วตอนนี้กับการออกรายการสดยังตื่นเต้นอยู่ไหม
ตื่นเต้นทุกครั้งเลยค่ะ
นี่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยว
อ่ะชูชูล่ะชูชู
ต้องต้องถามเขาก่อนนะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเป็น center
ครั้งแรก
ครั้งแรกด้วยใช่ไหมฮะเป็นยังไงบ้างครับ
หืม
ก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่า center ก็คงเป็นความฝันของใครหลายๆคน
จ้ะ
แล้วก็รวมถึงหนูด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็พอได้มาเป็นแล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ
อืม
นี่
อือหือเพราะว่าได้รับมาจากการโหวตของแฟนๆด้วยเนาะซิงเกิลนี้เนาะอ่ะฝั่งสาวจีนบ้างพี่สาวจีนชูชู
อ่าใช่ นี่ต้องมีล่ามต้องมีล่าม
ล่ามสาวล่ามสาว
น้องจิวน้องจิวน้องจิวใช้ไมค์ได้นะฮะ
嗯，对于我们 T S H 四十八来说，可以有这次在泰国表演的机会，真的特别的开心。然后觉得能够和大家一起出披露《天灯院》这首歌，也是非常开心的机会。感觉现场有听到很多粉丝们很热情的反响。呃，We heard Thailand fans very very good. Thank you very much.
ค่ะ
Thank you very much. <laughs>
ต้องให้ล่ามสาวเราน้องจิวน้องจิว
เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกที่มาไทยเขาก็แบบดีใจมากๆเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือตื่นเต้นเหมือนกันเลยเหมือนนิยาเลยค่ะแล้วก็ได้เห็นแฟนๆคนไทยก็แบบส่งเสียงเชียร์เขาด้วยแล้วเขาก็ดีใจมากๆเลยใช
ครับ เฮ้ย่
เป็นไง
เขาแปลตอนแรกนะตอนแรกกำลังคิดว่าเฮ้ยน้องจับทันไหมจับทันไหมเราไม่ไม่ได้ภาษาจีนไงเก่งภาษาจีนอันนี้คือพี่เค้กจ่ายค่าล่ามเพิ่มให้ไหมฮะ
เออ
ขอบคุณนะคะ
เป็นพิเศษเดี๋ยวไปเอาที่พี่เค้กได้
ไหนๆก็เปิดตัวล่ามประจำโปรเจกต์แล้วก็เลยถามจิวต่อเลย
เออ
เป็นยังไงบ้างจริงๆมันกดดันไหม แต่เอาจริงๆแฟนๆอ่ะพอเห็น skill ภาษาจีนของเรา
ภาษาจีน
บอกว่าเอ้ยค่ายเนี่ยต้องให้โบนัสจิวเพิ่มแล้วนะเออรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
<laughs>
ค่ะก็รู้สึกดีค่ะไม่ใช่ก็คือรู้สึกว่า
<laughs> ที่ได้โบนัส
<laughs> ใช่ที่ได้โบนัสเราเล่นค่ะอันนี้ก็รู้สึกว่าประทับใจที่ได้ได้ร่วมโปรเจกต์นี้มากๆเพราะว่า
ค่ะ
เราก็ได้ฝึกฝนทักทักษะภาษาที่เราได้เรียนมานั่นเองค่ะมันก็เลยทำให้เราได้แบบขุดความรู้ของเรากลับมาใช้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบทำให้แบบได้รับประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยในโปรเจกต์นี้ใช่แล้วก็ดีใจที่แฟนๆชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คนอาจจะนึกว่าจิวเก่งภาษาจีนอยู่แล้วมาเป็นล่ามสบายๆแต่จริงๆเบื้องหลังมันมีความกดดันยังไง
กดดันนิดนึงค่ะเพราะว่าแบบรู้สึกว่ายังไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแบบเป็นแบบว่าเราเป็นเรียนภาษาที่สองอะไรเงี้ยที่สามใช่ไหมคะก็จะเป็นแบบเรียนเองไม่ได้แบบว่ามีครอบครัวที่พูดภาษาจีนด้วยเป็นเรียนด้วยตัวเองก็เลยแบบว่าจะต้องแบบศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเสมออะไรเงี้ยค่ะตรงนี้เฉยๆใช่
ครับ อืม หมายหมายถึงสตาร์ทด้วยตัวเองมาก่อนก่อนที่จะลงเรียนจริงๆจังๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะหนูเรียนเอง ใช่ค่ะเรียนเองมาก่อนใช่ค่ะเรียนเอง
อุ้ยแนะนำหน่อยถ้าอย่างนั้นสมมติถ้าถ้าพี่อยากสตาร์ทฝึกเรียนภาษาจีนเองก่อนแนะนำยังไงต้องต้องต้องเริ่มยังไงฮะจิว
จริงๆรู้สึกว่าถ้าเราเรียนแบบด้วยความที่แบบไม่เครียด
อ่า
จะช่วยได้มากๆเลยค่ะไม่เครียดเรียนแบบว่าทำให้เรามีความสุขอะไรเงี้ยอาจจะเป็นดูวิดีโอตลกคือหนูชอบดูวิดีโอตลกของคนจีน
ครับ อ๋
อ๋อ
มากใช่
เริ่มด้วยความฮา
อ
ใช่ค่ะใช่เริ่มด้วยความตลกก่อนก็จะแบบไปเรื่อยๆแล้วก็มาลงเรียนตอนมปลายที่
ก่อน
ครับ
เลือกสายอะไรเงี้ยแล้วแบบเจออาจารย์ที่ดีมากๆก็เลยแบบทำให้เราแบบพัฒนาได้เร็วยิ่งขึ้น
อืม อืม
พูดถึงการเรียนแล้วอยากจะเรียนสักหน่อยจิวช่วยหน่อยสิอยากจะให้พี่สาวจีนทั้งสามคนได้สอนศัพท์ได้ไหมสอนศัพท์จีน
พอสพี่สาว
ได้ค่ะ
วัยรุ่นฮิต
他要你们教他们学中国很流行的词语有吗？
啊，很流行的词汇。
对。
嗯，so one word is like if you think, um, your body is very sexy,
อ่าฮะอ๋
yeah,
อ๋อ
อ
like that girl, <laughs>
เซ็กซี่เหรอ
เซ็กซี่เลยเหรอ
sexy, and you can say my body is 我的身材
我的身材
我的身材，我的身材
我的身材เอ้ย
很曼妙，sexy，
很曼妙
เซ็ก
曼妙 is sexy，
曼妙
嗯
มั่น
ม่าน
อ่าคำ
เมีย
เมี่ยว
ว่า曼妙
嗯，
มั่นเมียว
อ่า
曼妙，我的身材很曼妙，
อ่า我的身材很曼妙
嗯，
ม่านเมี่ยว
曼妙
曼妙
แปลว่า
แปลว่าเซ็กซี่
我的
เซ็กซี่
曼妙เซ็กซี่
，sexy。
ม่านเมี่ยว
อ่า
มั่นเมี
เอ
很
ยว
อ
ชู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 
曼妙
can you show มั่นเมียว
Um, I'm not sexy enough, actually.
Who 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 wanna show who wanna
<laughs>
เจือนบ่าเจือน
show <laughs> Can you can you stay here อ่า
Our sexy captain in T S H.
<laughs> Really
<laughs>
曼妙队长吧
เออ
ว้า นิย่า
นี่ย่า
ยอมเหรอคะ
Yeah, sexy, 曼妙。 <laughs>
น้องเล็กน้องเล็ก
นี
อะไร
่
สอนเราสอนไทยคำไทยกลับให้น้องๆได้ไหม
เออเออเอออะไรดี
ให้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 น้องๆคนจีนด้วยได้ไหมเอาเอาเอาประโยคนี้ดีกว่าแฟนคลับคนไทยน่ารักมาก
อืม
泰国
น้อง
น้อง
的粉丝
จิวใช้ไมค์ได้เลยลูก
จิวใช้ไม้ใช้ไม้อ่ะ
แฟนคลับ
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 คนไทย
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 น่ารัก
น่ารัก
น่ากลัว
น่ารัก
น่ารักไม่ใช่น่ากลัว <laughs> ไม่ใช่
这个发音
น่าน่ากลัวจะอีกอันหนึ่ง
น่าล่ะ
น่ารัก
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 น่ารักมาก
น่ารัก
น่ารักมาก
เอ
对
อ
เออ
แฟนคลับ
แฟนคลับคน
คนไทย
คนไทยน่ารัก
ไทย น่ารัก มากเอ
มาก
มาก对呀好厉害
อ น่ารักมาก
น่า
ได้ไหมฮะ
น่ารักมาก
เสี่ยวเสี่ยวหยา
เออ
小鸭
ได้ไหมเสี่ยวหยา
แฟนคลับคนไทยน่ารักมาก
เอ้
โอเค
ยคนนี้ไวไวสุดยอด
哇塞
ได้ไหมฮะเจียน
เจือน
เออ
ว้า
ได้ไหมคะ
ว
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ไม่ติดเมื่อกี้ไม่ไม่ติด
ได้ไหมคะฮูป
呃再说一遍吧再说一遍
อ่ะขออีกทีขออีกที
แฟนคลับ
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 เอ้ย
ว้า
แล้วกัปตันกัปตันอยากลองไหมคะ
ว
แฟนคลับคนไทยน่ารักมาก
แล้วคนนี้พูดชัดสุดด้วยนะคนนี้พูดชัดสุดด้วยนะเออเล่าบรรยากาศนิดนึงเพราะว่าอย่างปล่อย เอ็ม วี ออกไปแฟนๆคอมเมนต์กันเยอะมากภาพสวยชุดสวยท่าเต้นโชว์ต่างๆพี่เค้กสวยมากแล้วก็มีคนแซว
ค่ะ อืม
center ของเรา
อืม
เขาบอกว่าคุ้มค่านะฮะกับการที่ตีระนาดตอนตีสอง
เอออะไรยังไง
ซ้อมมาแล้วเออคืออะไร
เห็นใน เอ็ม วี มีการตีระนาดด้วย
ใช่ค่ะ เป็นระนาดเอกค่ะ คือก่อนถ่าย เอ็ม วี หนึ่งวันก็คือเราจะต้องไปเล่นระนาดใช่ไหมคะหนูก็หนูกลัวหนูเป็น
ค่ะ
panic อะไรอย่างงี้ หนูก็เลย
หรอ
ไปเล่น หนูก็เล่นตอนตีสองแล้วหนูไม่ได้ปิดประตูห้องซ้อมค่ะ คนก็เลยตกกันตกใจกันทั้งบริษัทเลยค่ะ
เสียงอะไร
เสียงระนาดเอกค่ะ
แล้วระนาดตอนตีสองเกรซได้ยินไหมระนาดตอนตีสอง
นี่เลยค่ะคนที่ได้ยิน
คนที่ได้ยินคือพี่เทว
คือตอนแรกอ่ะทุกคนเลิกซ้อมแล้วก็กลับบ้านกันแล้วใช่ไหมคะพี่หนูที่แบบว่ากำลังแบบออกกำลังกลับบ้านเหมือนกันได้ยินเสียงเตรงเตรงเตรงแล้วแบบเสียงอะไรอ่ะแล้วแบบพี่
ครับ
staff ก็แบบคือตอนนั้นไฟปิดหมดเลยอะค่ะ
อือหือ
พี่ staff ก็เลยแบบเสียงอะไรแล้วเขาก็เลยแบบหนูก็ถามเขาเสียงอะไรเอาจริงๆเสียงอะไรถามจนแบบรู้ความก็คือเขาก็บอกว่าอ๋อมีมีย่าเนี่ยซ้อมระนาดอยู่
ต้นระนาด
อ่า
เกือบจะได้เป็นเรื่องเล่าไปออกรายการสยองขวัญแล้วกลางคืนเออ
ค่ะ ใช่เอ่อเสียงจากน้องนิยานั่นเองนะคะอ่ะเราเห็นการที่จะต้องแบบผลักดันตัวเองพัฒนาการของ center ไปแล้ว ถามคนอื่นๆบ้างนี่เอาใกล้พี่ก่อนเลย
ได้เลย
เป็นยังไงบ้างโปรเจกต์นี้มันต้องแบบพัฒนาตัวเองยังไง
น้องแนว
จริงๆ โปรเจกต์นี้นะคะเป็นโปรเจกต์โหวตด้วยอะไรเงี้ยค่ะที่มา
อา
อืม
จากแฟนคลับสำหรับหนูก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับตัวเองมากอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเขาอยากให้หนูมีงาน
เออ <chuckles>
ใช่เขาอยากให้หนูมีงานมากอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าเหมือนเหมือนเป็น feel ว่าปกติเราจะมีงานแทบทุกสัปดาห์อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันเป็นช่วงที่เหมือนแบบโอเคเหมือนตารางเราไม่มีแล้วนะ
ครับ
อา
อะไรเงี้ยเดือนหน้าแบบเออมันดูทิ้งร้างแล้วแฟนคลับก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นอยากเจอเธออะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบทุ่มให้เราเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่
อ๋อ
ที่มอบโอกาสดีๆให้กับหนูอะไรเงี้ยแล้วก็เขาอยากให้หนูแบบอัปเดตมากขึ้นอะไร
อืม
อืม
เงี้ยค่ะเป็นสิ่งที่หนูแบบเออก็อยากอัปเดตแล้วก็ตอบแทนเหมือนแบบว่า
ครับ
social ด้วยแบบพูดคุยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้ว
อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะตอบแทนโอกาสที่เราได้มาเนาะเออ
ก็อยาก ใช่ ค่ะก็อยากจะแบบอัปเดตตัวเองให้มากขึ้นนะคะหนูเป็นชาว
เออ
introvert
อาอุ๊ย
โอ้โฮ แล้ว social ให้มากขึ้น
แล้ว
ใช่
แล้วอย่างของของแนวกดดันไหมเพราะว่าอย่างเราพยายามตามหาฝันของเราด้วยตัวเองมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วยิ่งเป็นมาจากพลังโหวตของแฟนคลับอีกรับมือความกดดันยังไง
อืม ก็จริงๆแบบก็ค่อนข้างกังวลนะคะแบบว่าเออเหมือนแบบตอนแรกก็เหมือนแบบเฮ้ยจะมีคนดีใจไหมที่เราแบบว่าเออได้เข้ามาอยู่ในโปรเจกต์นี้อะไร
อืม ได้โปรเจกต์ค่ะ
ครับ
เงี้ยค่ะค่อนข้างแบบกังวลอะไรเงี้ยค่ะแต่แบบเฮ้ยเหมือนพอ เอ็ม วี ปล่อยแล้วเพลงปล่อยแล้วทุกอย่างแบบ performance ปล่อยแล้วก็รู้สึกแบบได้เสียงตอบรับที่ดีมากก็ขอบคุณนะคะที่เอ็นดูหนู
อา
นี
อา
เออ่น่ารักอะคนอื่นบ้างคนอื่นบ้าง
ไปทางไหนเขยิบมาทางทางทาง
ทางทางเกรซก็ได้เกรซ
เกรซเกรซเป็นยังไงบ้างฮะกับโปรเจกต์นี้เออ
ค่ะ อย่างแรกก็คงต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่โหวตให้ก่อนค่ะ เพราะว่าโปรเจกต์นี้มาจากการโหวตใช่ไหมคะ ก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากเลยค่ะ ก็จะเต็มที่กับโปรเจกต์นี้ให้มากที่สุดค่ะ
ครับ อืมพอการมาจากการโหวตแล้วยิ่งเป็นโปรเจกต์ที่มันเชื่อมสัมพันธ์เนาะไทยจีนต้องไปฝึกฝนไปเรียนรู้อะไรยังไงเพิ่มเติมหรือตั้งเป้าว่าอยากเรียนรู้อยากทำอะไรเพิ่มเติมบ้าง
เออ อืม
เอาจริงครั้งแรกกดดันมากเลยค่ะว่าเฮ้ยเราจะสื่อสารกันรู้เรื่องไหมแล้วการ collab ครั้งนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าเหมือนเป็นครั้งแรกที่เราได้ collab กับทางจีนด้วยค่ะใช่แต่ว่าก็เฮฮามากค่ะเพราะเรามีล่ามด้วยนั่นแหละ
ครับ ก็คือ
เราก็นี่เลยเรามีเหล่าซือเราก็เลยสื่อสารกันได้อย่างดีแล้วก็มีความสุขมากค่ะในการทำงานครั้งนี้
พี่จิว <laughs> ครับ ตอนตอนนี้ได้สักประโยคไหมอย่างแบบต้าเจียวหาหัวชื่ออะไรอย่างงี้ได้ไหมได้ได้ไหมเออได้ไหม
ค่ะ ได้เลยแม่
เอาเลย
大家好我叫伟玲นี
เ
่
เว่ย
ออ
เว่ยหลิง
เว่ยหลิงคือชื่อชื่อ
ชื่อจีน
อ๋
จีนแปลว่าอะไรฮะ
ค่ะ
อ
เอามาจากชื่อจริงของหนูค่ะชื่อวิรันพัฒน์แปลว่าหยกที่งามอะไรอย่างงี้
อ๋อ
โอ้โฮ
ใช่
เออเขาเขาเขามีคนเรียกเขานางฟ้าเกรซไงเอออันนี้แสดงทุกคนมีชื่อจีนหมดหรือเปล่าฮะ
ก็มีความหมาย เออ
หนูมีค่ะเคย
นี่
มีมีเหมือนกัน
มีใช่
มีชื่อจีนด้วย
ใช่เคยมี
เกียวย่ามีไหมชื่อจีน
เกียวยาเกียวยาไม่มีค่ะ
แล้วเกียวย่าเป็นยังไงโปรเจกต์นี้เออเกียวย่าเกเกเกียวย่าเมาให้พี่ฟังหน่อยครับ
ก็ หนูก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณแฟนคลับเหมือนกันค่ะ แล้วก็ถ้าถามว่าได้พัฒนาอะไรใช่ไหมคะหนูรู้สึกว่าหนูได้พัฒนาเรื่องของการเต้นมากขึ้นค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่า
อืม
หนูยังไม่เคยได้เต้นความแบบ จีบ มีความเป็นไทย ความเป็นจีนผสมผสานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณคุณครูด้วยที่แบบสอน
อ่า
นี่คุณครูมา
พวกหนูกันให้แบบ
คุณครูซ่อนอยู่ตรงมุมนะ
ด้วย
ใช่แบบสอนตั้งแต่วันแรกจนวันนี้แบบได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
คะ
ใช่ค่ะ
เออคุณครูโอเคไหมคะ ให้เต็มสิบไหม
เต็มสิบไหมคะครู
เต็มสิบเต็มสิบค่ะ
เต็มสิบ
ไม่หัก
แสดงว่าตอนแรกอาจจะแบบว่าไม่มั่นใจเรื่องการเต้นของตัวเองป่ะฮะ
ใช่ค่ะรู้สึกว่ายังไม่เคยได้เต้นแบบจีบอะไรอย่างงี้รู้สึกว่า
อืม
อ๋อ
ยังไม่มีโอกาสเคยได้เต้นเลยค่ะ
มันไม่เหมือนท่าของที่เราเวลาเราเต้นไอดอลปกติเนาะ มันไทยๆเลยเนาะเออ
ไม่ ใช่ค่ะ รู้สึกไม่เหมือนเลยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าได้
อ๋อ
เออ
เป็นอะไรใหม่ๆดีค่ะ
อ่าฮะอืม
ชอบอะไรใหม่ๆ กัปตันฮะพี่ฮุบอย่าเพิ่งหลับนะพี่ฮุบ
ค่ะ เอ้ยไม่หลับค่ะ
เป็นยังไงบ้างโปรเจกต์นี้มันโซจึ้งยังไงพี่ฮุบเมาส์หน่อย
คือสำหรับตัวหนูเองอ่ะหนูรู้สึกแบบชอบการทำโปรเจกต์ย่อยๆ แบบนี้มากๆค่ะเพราะว่าในฐานะการเป็นกัปตันเนี่ยหนูเองก็ไม่ได้เข้าไปเรียนรู้แล้วก็รู้จักน้องๆได้อย่างใกล้ชิด
อืม
ขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าแบบว่าเราเองก็ทำงานกับคนกลุ่มมากใช่ไหมคะ แต่พอเป็น unit ที่ทำงานกับคนแบบกลุ่มเล็ก ๆ แล้ว มันยิ่งทำให้เราได้แบบว่าไปรู้จักน้องๆ
อืม
ในมุมที่แบบว่าน่ารักน่ารักมากยิ่งขึ้นทำให้เรารู้จักแบบนิสัยน้องแล้วก็รู้ว่าน้องแบบเป็นคนน่ารักขนาดไหนมากยิ่งขึ้นจริง
อือหือ
ๆ ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าชอบทำโปรเจกต์อะไรแบบนี้มากๆ
ครับ
พอยิ่งได้มาทำงานกับน้องๆรุ่นห้าก็เลยแบบยิ่งหลงรักน้องๆไปไปมากขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะมากๆค่ะ
อืม
รู้สึกว่าแบบทำโปรเจกต์นี้แล้วหนูไม่เคยหยุดยิ้มเลยค่ะ หัวเราะทั้งวันเล่นทั้งวันเลยค่ะ
เออ
เพราะเพราะน้องยิงเพราะน้องๆยิงมุกหรือหรืออะไรฮะ
ใช่ค่ะ ใช่น้องๆคือตลกมากค่ะ คือหนูอะจริง ๆ แล้วหนูเป็นคนที่เวลาอยู่กับเพื่อนหนูจะนิ่งๆเงียบๆเพราะว่าเราจะชาร์จพลังใช่ไหมคะ
อา อืม
อ่า
แต่พอแบบอยู่กับน้องๆแล้วแบบเหมือนแบบได้อยู่กับ safe zone มากๆ เหมือนเราแบบว่าเป็นตัวเราเองได้อย่างเต็มที่
อา
ครับนี่
อะค่ะ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆที่ทำให้หนูได้แบบว่า ได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้ แล้วก็ได้มารู้จักน้องๆมากขึ้นค่ะ
อืม
ซึ่งอยู่กับเด็กๆก็เนียนอยู่นะ เพราะว่าจริงๆ พี่ฮูปเนี่ยนะ ถ้านับตามรุ่นก็เป็นรุ่นใหญ่แล้ว
หกปีแล้วป่ะฮะกับบี
ของบี เอ็น เคโฟร์ตี้เอท
เอ็น เคใช่ไหม
หกขวบแล้วค่ะ
ฮูปคือรุ่น สาม แต่น้องๆ ส่วนใหญ่คือรุ่นห้าจริงๆ
รุ่นห้า
เกรซก็รุ่นสาม
ใช่
เหมือนกัน
ใช
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเนียนกับน้องๆ
่
ได้ใช่ไหม
เออ
เนียนค่ะ เนียนแน่นอน
<laughs>
<laughs> อย่าพูดไม่เนียนนะไม่ได้นะเอ้ยมีโปรเจกต์อะไรจะไปในเมื่อเป็นความสัมพันธ์ไทยจีนมีจะไปจีนไหมฮะ
มีแน่นอนค่ะ ก็เร็วๆนี้เดี๋ยวเราก็จะมีไปประเทศจีนอีกค่ะ
อือ
อืม
แล้วก็จะมีอีกเรื่อยๆค่ะ
หือ
แล้วก็ในโปรเจกต์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนก็จะยังมีต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ชูชูกับเสี่ยวหยาแล้วก็จือเอินต้องเป็นคนพาเที่ยวตอนไปจีนแล้วได้ไหมถ้าอย่างนั้นสมมุติถ้าให้แนะนำเอาอย่างนี้ถ้าจิวช่วยพี่หน่อยอย่างอ่ะเป็นจือเอินก่อนก็ได้เมื่อกี้จือเอินไม่ไม่อาจจะหายไปใช่ไหมถ้าแนะนำคนไทยเอ้ยสมมติไปจีนอยากแนะนำอะไรที่เป็นของดีจีนเดี๋ยวพี่ให้ตัวแทนไทยแนะนำของดีไทยเออ
ค่ะ อืม
ได้ค่ะ既然他问你，如果你有泰国人去中国，那有你什么推荐和建议？
跟他旅旅游和吃的东西。
哦，如果有泰 fans 来到中国的话，首先建议来上海看一场 T S H 四十八的演出。
อะไรอะ
คือเขาขายเลยเขาบอกว่าถ้าไปที่เซี่ยงไฮ้ก็ไปดูคอนเสิร์ตของเขาก่อนเลยอันแรก
ดู <laughs>
ไปถึงก็ไปดูก่อนเลยใช่
อันนี้ก็คือของดีเมือง
ค่ะ
เออ
จีน
ใช่
ของดี ของดีของเซี่ยงไฮ้
推荐建议对。
嗯，非常非常期待可以在中国见到来看我们的粉丝们，因为我们这一次来到泰国，其实第一次见到了呃很多泰国的粉丝，然后在后面的活动有很多人来跟我们合影，我们在这一次的活动之中也获取到了非常非常多的力量，所以也非常期待有一天可以在我们的呃我们自己的剧场给大家带来属于 T S H 四十八的表演。
อืม ก็คือเหมือนแบบว่าเขาได้มาบ้านเราใช่ไหมคะก็เห็นแฟนคลับเราเห็นบรรยากาศใดๆที่
ครับ อืม
ได้ร่วมกิจกรรมกันเขาก็อยากให้เราเนี่ยรู้สึกแบบนั้นบ้างที่แบบไปบ้านเขาแบบไปประเทศของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
น่ารักมากเลยอบอุ่น
จะได้บรรยากาศเดียวเดียวกันใช่ไหม
ใช่แบบไปแบบดูการแสดงไปแสดงที่นู่นด้วยอะไรอย่างงี้ใช่
พี่ให้ตัวแทนสาวไทยเกียวย่า ถ้าแนะนำเกียวย่า พี่ให้
แนะนำเหรอคะ
หนึ่งคำตอบเออแนะนำอะไรดีอะถ้าแบบมาไทยต้องสิ่งที่ต้องไม่พลาด
หนูรู้สึกว่ามาไทยสิ่งที่ไม่พลาด
ต้องดู บี เอ็น เค
กางเกงช้าง
ไปดูอะไรไปทำอะไรดีฮะเออ
พี่จิวพูดว่ากางเกงช้าง
เกียวย่าชอบกางเกงช้าง
น่าสนใจนะกางเกง
เออ
เออ
ช้างฮิตนะคะเพราะว่าช้างคือวัฒนธรรมไทยของเราเนาะ
ใช่
เออสัตว์ประจำชาติอย่างนี
เอ ออุ้ยแล้วขายดีด้วยเขาบอกเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะ
้ และใส่สบาย
ใช่ ใส่สบาย
ใส่สบาย
อืม
เอออะถามถามเสี่ยวหยาบ้างเสี่ยวหยา สิ่งที่อยากจะแนะนำถ้าแบบคนไทยไปจีน
是跟呃娟说的一样的。
一样的问题。
呃，可以来我们的家乡玩。Yes, you can come to our hometown. 就是我们的家乡都有很著名的粉。Yeah, we have both have famous and delicious food like 呃桂林米粉、
湖南米粉，湖南米粉
湖南米粉、广东肠粉、
嗯，
粉
<laughs> 粉。
粉，呃，like noodles，像面条，嗯，像面条
就是是面条啊，就是面条
Yeah.
一样的。
嗯เป็นแบบบะหมี่ค่ะบะหมี่ชื่อดังแถว
โอ้
เป็น
บ้านเขาใช่ชื่อชื่อ和ชื่อ的ชื่อ一
呃，就就是
有
一个吗？
不同种类的，我们
不同种类
种类
家乡有不同
啊
的，
有一
口味的。
对。
点点像
อืม
อ๋อ
Pad Thai
อ๋อ
อ๋
那样的。
คือเส้นแต่ละ
คืออะไร
อ
ที่เนี่ยมีลักษณะไม่เหมือน
คืออะไร
ไม่เหมือน
กันใช
อ่
กัน
่ค่ะ
า
รู้แล้วเซตนี้เขาชอบของกิน
ว้าว อ่ะ
เออ
เออ เซตเซตนี้เขาชอบอาหารกินอ่ะ
นะคะสายแบบต้องการอิ่มท้องก่อน แล้วกองทัพถึงจะเดินได้ เออเอาเมื่อกี้เนี่ยเราได้เห็นการแลกเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมวัฒนธรรม
เออ
อันนี้อยากมารู้เรื่องการแลกเปลี่ยนระหว่าง center บ้าง ระหว่างการทำงานเนี่ยคือการเป็น center คู่ คือ center เดี่ยวก็เรื่องหนึ่ง แต่พอ center คู่อะต้องแบบทำงานส่งรับกันจะมีใครสักคนเด่นขึ้นมามากกว่าใครไม่ได้ เราจะต้องแบบประสานกันไปอย่างดี วิธีทำงานได้ยังไง อยากดูเคมีคู่กันก่อนได้ไหมน้องนียา Can you show you two
ได้เลยค่ะ
是他说是你的
เต้นเต้นไหมหรือหรือยังไงดี
两个人是工作 的就
We have song we have song
怎么样？呃，
อ่
อ่ามีเพ
动作
า
ลง
เดี๋ยวเพลงมาเดี๋ยวเพลงมา
มีอ๋อมีเพลงมา还有音乐，你和跟跟尼亚跳。
เป็นท่อนฮุกของเพลงนี้แหละ
น้องได้ยินไหมฮะเออ
ความรู้สึกข้างในยิ่งกว่า celebration เออล้นเก็บไว้ไม่ไหวแต่ไม่อาจพูดความในใจเรื่องนี้的心海不再随强风摇摆，让我的期待也可以不再徘徊，
นะ เออ
向天奔赴摇起来，越过山脉，将微光拨入你心怀。
นี
แหม
่
ประชันกันนะ สาวไทยกับสาวจีน Can you show your like how to try on the stage
How to try to understand Nia's words?
Yeah yeah
啊，嗯，其实我们平时在排练的时候，和妮娅有很多动作不确定的时候，我们就会反复的确认。呃，we will, I will ask Nia how to do this, and Nia will ask Chu Chu, 呃，this is right like this.
อ่า อืมอืมอืม
然后我们在上台前，我和妮娅因为在不同的舞台，we are in the stage, the different side，
อืม
然后我们会互相加油打气，fighting, fighting, <laughs> and like 加油，苏苏妮娅，like this，
อ่าฮะ
嗯。
ก็คือต้องประสานงานกันใช่ไหมน้องจิว
ใช่ค่ะก็ให้กำลังใจแล้วก็เวลาซ้อมก็คือถามไถ่กันตลอดใช่สองคนนี้ใช่แล้วก็คอยให้กำลังใจกันเวลาโชว์ตลอดใช่
ครับ
ค่ะอ่ะไหนๆเพลงนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
wish ความหวังใช่ไหมเราใกล้จะเลือกตั้งกันพอดี ก็เลยอยากจะให้ตัวแทนสักคนสองคนพูดถึงความหวังต่อการเลือกตั้งครั้งหน้าหน่อยอ่ะน้องนียาคนเดียวแล้วกัน
นิยาสั้นๆก็ได้ครับคนเดียวก็ได้
ได้ค่ะก็ของหนูหนูใกล้เข้ามหาลัยแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการศึกษาอะไรอย่างนี้ไหมคะอยากให้พัฒนาเรื่องแบบ
จ้ะ
แซท ไอ เอล อะไรอย่างนี้ให้มีในระบบหลักสูตรการศึกษาอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าทุกวันนี้เราก็จะเข้ามหาลัยกันแล้วมันต้องใช้อะไรอย่างนั้นค่ะ
อ่าฮะแต่ว่านียานี่อายุยังไม่ถึงการเลือกตั้งนะ
ใช่แล้วก็เป็นความหวังเพราะเป็นวิช
เป็นความหวังละกัน นะคะอ่ะรอกันนะคะ แล้วก็นี่คือน้องๆนะคะไอดอลจากไทยและจีน
อืม
บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะคะและทีเอส
และก็ที เอส เอช
เอชสี่สิบแปดค่ะ
สี่สิบแปดนะครับซิงเกิลใหม่ Sky Lantern Wish ขอบคุณทั้งเก้าสาวมากๆเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เสียดายเวลานิดเดียวแฟนๆเดี๋ยวเพิ่งโกรธนะเดี๋ยวติดตามข่าวกันต่อได้นะขอบคุณคร
โอเค
ับ
น่ารักมาก I have to say เชียเชียใช่ไหมคะเชีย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 
โบกมือบ๊ายบายได้ บ๊ายบายครับ
บายบา ยเออ เนี่ย ไอดอลสาวเขาก็มีการเลือกตั้งของเขาเหมือนกันนะ คุณผู้ชมค่ะ
พี่ พี่ฮุกหมุนอะไรนะเมื่อกี้พี่ฮุก
เมื่อกี้พี่ฮุบเก็บของเก็บของ
พี่ฮุกพี่ฮุกพี่ฮุกเก็บของบ๊ายบายนู่นได้เออ
เออ